BMW Series ห้า ห้า สาม ศูนย์ อี โฉม จี สามสิบ ปี สิบเก้า เข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ ไม่ห้าหมื่นกิโล ประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับ คันนี้นะครับเป็นโฉม จี สามสิบ นะครับ เป็นตัวโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ ชุดแต่งพาร์ท M Sport แท้จากโรงงานนะครับ ในเล่มจะลงครับว่า M Sport นะครับ ออปชั่นถือว่าแน่นๆเลยนะ มีกล้องรอบคันนะครับ มีกล้องหน้ากล้องท้ายเซ็นเซอร์ หก จุดหมดเลยนะครับผม ไฟหน้าครับ โคมสวยโคมใสสว่างๆ เป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะครับ นี่ครับ เท่ๆเลยนะครับ ล้อ M แท้ แม็ก M แท้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ ปลั๊กอินเสียบกับไฟบ้านได้เลยนะ ข้างในเหมือนรถป้ายแดงมากๆเลยนะครับ เบาะสีน้ำตาล หรือเบาะสีอิฐนั่นเองนะครับ เกียร์ไฟฟ้าเราด้วยนะครับพวงมาลัยซาลาเปานะครับ เป็นตัว M Sport แท้ ก้าน Paddle Shift ใหญ่ๆเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบ scuff plate M ครบเลยนะครับ หลังคานะครับ เป็นหลังคาซันรูฟนะครับผม ส่วนเบาะด้านหลังนะครับ เจ้าของเก่าไม่เคยมีคนนั่งเลยนะครับ ดูครับ ดูความสวยของเขานะครับ แล้วก็มีแอร์หลังครบนะครับ นี่ครับ สภาพดีมากๆเลย ไฟท้าย Full แอล อี ดี มีกล้องถอยหลังในตัว แล้วก็นี่ครับ ปลายท่อออกคู่มาจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามมาก BMW ห้า สาม ศูนย์ อี M Sport ปี สิบเก้า ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คนซื้อป้ายแดงเจ็บตัวเจ็บใจแน่นอนนะครับ มือสองตอนนี้มันราคามันดีมากๆเลยนะครับผม สนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยครับ